ธรรมศักดิ์สงวนสัจวาจา รหัส 660510 วิธีการฝึกก็ทำตามคำแนะนำของครู แล้วก็ส่งการบ้าน มีปัญหาอะไรก็ ทำ ก็แจ้งครูแล้วครูก็จะแนะนำวิธีการฝึก ในการทำงานก็จะมีรูปของหลวงพ่อครับติดไว้ทุกที่ แล้วอยู่ในรถก็จะมีรูปของหลวงพ่อ ในคอมพิวเตอร์มีรูปหลวงพ่อ ในมือถือหน้าจอพักมือถือก็จะมีรูปหลวงพ่อจะได้เห็นหลวงพ่อบ่อยๆ ในช่วงว่างของการทำสมาธิก็ระหว่างที่ทำงานอาจจะนึกถึงภาพหลวงพ่อแล้วก็ทำงานไปด้วย รู้ตัวก็พยายามนึก ในช่วงเข้านอนก็จะ ฝากจิตไว้ที่หลวงพ่อ นึกถึงหน้าหลวงพ่อ นึกถึงรูปหลวงพ่อเสร็จแล้วก็จนหลับไปครับ